นักเรียนที่ไม่เก่งคนนี้เงยหน้าขึ้น พบว่าสูตรคณิตศาสตร์ที่บนกระดานดำที่เขาไม่มีทางเรียนรู้ได้ กลับให้คำตอบออกมาเองโดยอัตโนมัติ เขาดีใจอย่างมาก รีบลอกคำตอบลงมา ตั้งแต่นั้นมา ไม่ว่าจะเป็นคำถามแบบไหน แค่เขามองแค่แวบเดียว คำตอบก็จะปรากฏขึ้นในหัวทันที แต่ความสามารถของเขาไม่ได้มีแค่นั้น วันหนึ่งขณะที่เขากำลังดูการแข่งขันอเมริกันฟุตบอล เขาก็พบอย่างประหลาดใจว่า ใต้เท้าผู้เล่นมีวงแสงปรากฏ แม้แต่การโยนลูกบอลก็มีเส้นพาราโบลาสีเหลือง แม้กระทั่งการแสดงมุมที่แม่นยำ โหเก่งจริงๆ การแข่งขันอเมริกันฟุตบอล ถูกเขาเปลี่ยนเป็นสูตรคณิตศาสตร์ได้ มีความสามารถพิเศษเช่นนี้ เขาก็เข้าไปสมัครเข้าร่วมทีมทันที เมื่อเห็นท่าทางมั่นใจของเด็กชาย โค้ชจึงยอมให้โอกาสเขาเป็นกรณีพิเศษ เด็กชายเปลี่ยนใส่เสื้อเบอร์ใหญ่ เตรียมพร้อมที่จะโชว์ฝีมือ แต่เพื่อนร่วมทีมกลับเตือนเขาว่า เดี๋ยวคอยระวังตัวเองให้ดี การแข่งขันเริ่มขึ้นแล้ว เพื่อนร่วมทีมก็ส่งลูกบอลให้เขา ในขณะนั้นสมองของเขากำลังคำนวณอย่างบ้าคลั่ง ในที่สุดเขาก็สังเกตเห็น เพื่อนร่วมทีมกำลังวิ่งไปยังตำแหน่งว่างเพื่อรับลูกบอล หลังจากที่เขาคำนวณความเร็วของคู่แข่ง เขาก็เตรียมจะโยนลูกบอลออกไป ตอนนั้นลูกบอลอเมริกันฟุตบอลปรับมุมเอง เขามั่นใจเต็มเปี่ยม เขาโยนลูกบอลออกไปเลย ไม่ผิดคาด บอลอเมริกันฟุตบอลส่งตรงไปยังมือของเพื่อนร่วมทีมอย่างแม่นยำ ทุกคนตกตะลึง แต่เดิมคิดว่าเขาเป็นคนหนุ่มที่อ่อนแอ คาดไม่ถึงว่าเขาเก่งขนาดนี้ ทุกคนต่างแสดงการยอมรับต่อเขา โค้ชรีบเรียกเขาไปข้างๆ เสนอคำเชิญให้เขาเซ็นสัญญา เด็กหนุ่มดีใจมาก แต่สิ่งที่เขาไม่รู้คือ แม่ของเขาก็กำลังมีการเปลี่ยนแปลงเช่นกัน ผู้หญิงพบว่าตัวเองวิ่งเร็วกว่ารถยนต์ เวลาราวกับหยุดนิ่ง ขณะที่เธอวิ่งผ่านรถคันหนึ่ง เพียงแค่เข็มขัดกระแทกเบาๆ กระจกมองหลังแตกกระจายลงพื้นทันที ผู้หญิงที่สังเกตเห็นความผิดปกติหยุดทันที แต่เธอกลับพบสิ่งที่น่าตกใจ แต่เธอกลับพบว่าตัวเองมาอยู่ห่างออกไปหลายพันไมล์ ถ้าใช้ความสามารถนี้ในการส่งอาหาร คงจะมีรายได้มากกว่าแสนต่อเดือน เธอตื่นเต้นบอกเรื่องนี้กับเพื่อนสนิท แต่เพื่อนสนิทกลับบอกว่าอย่ามั่ว เนื้อเรื่องแบบนี้ในทีวี จะเกิดขึ้นกับเธอได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเพื่อนไม่เชื่อ เธอจึงใช้ความสามารถเคลื่อนย้ายทันที นำของเล่นในบ้านเพื่อนมา ทำให้เพื่อนตาค้างทันที ทั้งสองจึงไปที่สนามเพื่อพิสูจน์พลังพิเศษของผู้หญิง คาดไม่ถึงว่าความเร็วของผู้หญิงจะสูงถึง หกร้อยสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่เธอรู้สึกว่ายังไม่ใช่ขีดสุด เธอจึงเร่งความเร็วขึ้นอีก วิ่งรอบนี้ลงมา ความเร็วก็เพิ่มขึ้นถึง เจ็ดร้อยสิบแปด เพื่อนสนิทให้เธอลองดูว่าหนีเร็วขึ้นได้หรือไม่ ผู้หญิงเร่งเต็มที่ทันที ครั้งนี้เครื่องวัดความเร็วกลับไม่สามารถแสดงได้เลย ผู้หญิงจึงเบรกแรงทันที ไม่คาดคิดว่าพื้นดินจะถูกเหยียบจนเป็นหลุมขนาดใหญ่ เพื่อนสนิทแนะนำให้เธอไปส่งของ ทำแบบนี้จะเป็นพนักงานที่ดีที่สุดอย่างแน่นอน หลังจากนั้น ผู้หญิงจะต้องกินอาหารในปริมาณมากทุกวัน แต่ร่างกายของเธอย่อยได้เร็วมาก ไม่ว่าจะกินดื่มเยอะขนาดไหน รูปร่างยังคงผอมเพรียว หลังจากมีพลังพิเศษ ชีวิตของเธอก็กลายเป็นง่ายดายอย่างมาก ใช้เวลาแค่ สองถึงสาม วินาที ก็ทำความสะอาดบ้านได้หมดจด วันนี้ผู้หญิงรีบกลับบ้าน เธอเร่งฝีเท้าอย่างเงียบๆ แต่เธอกลับพบว่า ครั้งนี้ต่างจากปกติ ร่างกายของเธอค่อยๆหายไป ตอนที่เธอกำลังสงสัย ข้างหน้าจู่ๆก็มีรอยร้าว เนื่องจากเบรกรถไม่อยู่ เธอวิ่งตรงเข้าไป เมื่อเธอออกมา พบว่าตัวเองมาอยู่ในประเทศจีนที่ห่างไกลนับพันไมล์ และด้วยโอกาสครั้งนี้ ทำให้เธอเรียนรู้การเดินทางข้ามเวลาและอวกาศ สามารถไปถึงสถานที่ที่ต้องการได้ในทันที อย่างไรก็ตามเธอยังไม่รู้ ว่าสามีของเธอก็เกิดการกลายพันธุ์เช่นกัน ชายหัวล้านคนนี้ได้ค้นพบอย่างไม่คาดคิด ว่าตัวเองสามารถรับกระสุนได้ นักโทษคนหนึ่งจู่ๆก็ชิงปืนของตำรวจไป และเล็งไปที่เพื่อนร่วมงานหญิงข้างกายชายหัวล้านไม่ทันได้คิดก็กระโดดป้องกันเพื่อนร่วมงานนักโทษถูกจับได้อย่างรวดเร็วทั้งสองคนก็ไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ในเวลานั้นเพื่อนร่วมงานหญิงถามว่ากระสุนหายไปไหนแล้วชายหัวล้านไม่รู้จะตอบอย่างไรจึงเดินออกไปข้างนอกด้วยความกังวลเพราะกระสุนลูกนั้นถูกเขาจับไว้ได้อย่างแข็งแรงชายหัวล้านไม่กล้าเชื่อในสิ่งที่เพิ่งเกิดขึ้นจึงมาที่สนามเบสบอลเพื่อตรวจสอบพลังพิเศษของตัวเองเขาปรับความเร็วลูกขว้างไปที่เก้าสิบแล้วกดปุ่มเริ่มเขาเพิ่งเตรียมพร้อมลูกเบสบอลก็พุ่งออกมาอย่างรวดเร็วแต่ครั้งแรกเขาไม่กล้ารับดังนั้นเขาจึงให้กำลังใจตัวเองเมื่อถึงครั้งที่สองลูกขว้างออกมาเขาก็จับลูกไว้แน่นในทีเดียวณขณะนั้นเขาตื่นเต้นยิ่งนักเขาเรียกเพื่อนซี้ของเขาเสี่ยวเฮยมาดูอยากจะอวดฝีมือให้เพื่อนดูเห็นหัวโล้นปรับความเร็วเครื่องให้เร็วสุดเครื่องเริ่มสั่นไหวขึ้นทันทีได้ยินเสียงดังปังลูกบอลถูกจับได้อย่างง่ายดายและยังถูกบีบจนแหลกเป็นผุยผงแต่ตรงนั้นเสี่ยวเฮยกลับไม่เชื่อเลยและคิดว่าเขากำลังทำมายากลอยู่ดังนั้นหัวโล้นจึงแสดงให้ดูอีกหลายครั้งเบสบอลทุกลูกถูกเขาจับได้อย่างแม่นยำเห็นว่าเสี่ยวเฮยยังไม่เชื่อหัวโล้นหยิบปืนจริงออกมาให้เสี่ยวเฮยยิงใส่เขาหนึ่งนัดแต่เสี่ยวเฮยก็ไม่โง่ถ้าหัวโล้นถูกยิงตายคงต้องติดคุกยาวแน่แต่เมื่อถึงเวลานั้นก็เกิดอุบัติเหตุปืนเกิดลั่นขึ้นทันทีแต่หัวโล้นจับกระสุนได้อย่างแม่นยำมองดูหัวโล้นถือกระสุนในมือเสี่ยวเฮยตื่นเต้นมากเป็นพิเศษเขาพาหัวโล้นไปที่ตึกสูงกว่าหนึ่งร้อยเมตรอยากให้เพื่อนกระโดดลงจากที่นั่นมาทดสอบว่ามีความสามารถในการบินหรือไม่คนหัวล้านก็อยากทดสอบดูบ้างเขารวบรวมความกล้ากระโดดลงจากหลังคาคาดไม่ถึงจริงๆเขากลับไม่บินขึ้นตกลงไปที่พื้นอย่างแรงเสี่ยวเฮยมองไปที่หลุมใหญ่ด้านล่างรู้สึกกังวลเป็นอย่างมากแต่ในวินาทีถัดมาคนหัวล้านก็ปีนขึ้นมาจากหลุมนี่พิสูจน์ได้ว่าเขาบินไม่ได้จริงๆแต่กลับมีร่างกายที่ไม่ตายคนหัวล้านมองไปที่เสี่ยวเฮยด้านบนกระโดดอย่างเต็มแรงที่มีคาดไม่ถึงว่าเพียงกระโดดเบาๆกลับกระโดดสูงได้หลายร้อยเมตรถ้าไปเข้าร่วมโอลิมปิกแล้วล่ะก็คาดว่าจางกัวเว่ยคงต้องยอมหลีกทางเมื่อมีพลังพิเศษเช่นนี้คนหัวล้านตัดสินใจนำไปใช้ปราบปรามอาชญากรวันนั้นเขาเห็นเกิดเหตุไฟไหม้ที่ไม่ไกลแม้ว่านักดับเพลิงจะเข้าถึงที่เกิดเหตุแล้วแต่มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งติดอยู่ข้างในสถานการณ์เร่งด่วนมากคนหัวล้านไม่มีเวลาคิดมากกระโดดตรงไปที่หลังคาตึกฝั่งตรงข้ามโดยตรงเขาพบกับบันไดอย่างรวดเร็วแต่ข้างล่างกำลังมีไฟลุกไหม้เขาไม่มีเวลาคิดอะไรมากพุ่งตรงเข้าไปในทะเลเพลิงไม่นานนักเขาก็ช่วยเด็กผู้หญิงออกมาได้นักดับเพลิงเห็นเขาเดินออกมาจากไฟโดยไม่ได้รับบาดเจ็บทันใดนั้นก็ดูงงๆแต่เขายังไม่รู้ว่าไฟไม่เป็นแค่แผนล่อเสือออกจากถ้ำนอเป้าหมายที่แท้จริงของคนร้ายคือใช้ไฟไหม้เพื่อเบี่ยงเบนตำรวจไปที่อื่นแล้วก็ปล้นธนาคารที่อยู่ข้างถนนพวกเขายิงรักษาความปลอดภัยตายจากนั้นขับรถหนีไปแต่พวกเขาคาดไม่ถึงเลยว่าเขากระโดดมาถึงที่เกิดเหตุในทันทีโจรไม่สนใจเขาเลยเหยียบคันเร่งเต็มที่คิดจะขับรถชนเขาให้กระเด็นแต่เขาก็เตรียมตัวไว้แล้วคิดว่าจะหยุดรถด้วยมือเปล่าแต่ผลลัพธ์คือ ดีที่เขามีชีวิตอมตะเลยไม่ได้รับบาดเจ็บแต่ว่าเขาจำหน้าตาของโจรได้เขาตามสืบสวนมาตลอดทางในที่สุดก็สกัดกั้นหนึ่งในนั้นแต่พวกโจรก็ยโสอย่างมากพวกเขาแนะนำให้หัวโล้นอยู่ห่างๆพอเห็นว่าหัวโล้นไม่มีท่าทีจะไปโจรก็หายตัวไปอย่างกระทันหันโผล่มาที่ด้านหลังของหัวโล้นยิงไปหนึ่งนัดทันทีโชคดีที่เขารับกระสุนได้โจรยังคงเคลื่อนย้ายได้อย่างรวดเร็วแม้จะถูกหัวโล้นตีจนปลิวไป ก็ยังสามารถหายตัวหลบหลีกได้ขณะนี้หัวโล้นเจอเส้นทางที่เขาหายตัวคว้าตัวเขาแล้วเหวี่ยงไปกระแทกอย่างแรงกับรถยนต์ขณะนี้เขาเห็นปืนบนพื้นพุ่งไปหาหัวโล้นอย่างรวดเร็วหัวโล้นพยายามจะหยุดยั้งแต่กลับพุ่งหวังผิดพลาดโจรหยิบปืนได้สำเร็จหายตัวไปอยู่ด้านหลังของหัวโล้นใช้ปืนจ่อที่ท้ายทอยของเขาแต่ผู้ร้ายมักจะพ่ายเพราะพูดมากขณะที่เขาพูดไม่ได้ความมีคนยิงเขาจากด้านหลังจนล้มปรากฏว่าเป็นเจ้าหน้าที่ชุดหนึ่งในเครื่องแบบเธอตามสืบคนนี้มาเป็นเวลานานแล้วขณะที่สายตรวจหญิงไม่ทันได้สังเกตคนหัวโล้นก็รีบหนีออกจากที่เกิดเหตุอย่างไรก็ตามเขายังไม่รู้ฟังภรรยาเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้น นี่คือผู้หญิงที่เร็วที่สุดในโลกแค่เธอเริ่มวิ่งเวลาก็ดูเหมือนจะหยุดเดินแต่ในตอนนั้นโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอย่างกระทันหันผู้หญิงหยิบขึ้นมาดูในตอนที่เธอเผลอไปข้างหน้าก็มีเด็กสองคนขี่จักรยานโผล่มาอย่างฉับพลันผู้หญิงรีบหลบอย่างรวดเร็วแต่เนื่องจากความเร็วมากเกินไปเธอเผลอเตะเข้ากับจักรยานข้างทางทั้งตัวเสียการทรงตัวไปทันทีพุ่งตัวออกไปข้างหน้ากลิ้งไปเกินกว่าแปดร้อยรอบถึงหยุดลงได้คราวนี้ไม่เพียงแต่เสื้อผ้าขาดผิวหลังส่วนหนึ่งยังถูกขูดออกแต่แล้วเรื่องอัศจรรย์ก็เกิดขึ้นแผลบนหลังเริ่มหายอย่างรวดเร็วไม่คาดคิดว่าเหตุไม่คาดฝันครั้งนี้ทำให้เธอรู้ตัวว่ามีพลังฟื้นตัวพิเศษเมื่อไม่กี่วันก่อนพวกเขายังเป็นคนธรรมดาไม่คิดว่าจะเจอพายุระหว่างการเดินทางเครื่องบินตกลงในทะเลสาบครอบครัวนี้ไม่เพียงแต่ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อยแต่ยังได้พลังพิเศษโดยบังเอิญเพื่อหาเหตุผลในการเปลี่ยนแปลงของร่างกายผู้หญิงรีบวิ่งออกจากเมืองกลับไปยังทะเลสาบที่เครื่องบินตกตักน้ำจากทะเลสาบไปศึกษาวิจัยแต่ก็ไม่ได้พบอะไรในขณะที่อีกด้านหนึ่งคนหัวโล้นรู้สึกว่าตัวเองยังไม่แข็งแรงพอเขาจึงไปหาสหายคนสนิทชื่อเสี่ยวเฮยให้เขาขับรถชนตัวเองเขาต้องการหยุดรถด้วยมือเปล่าเสี่ยวเฮยรู้ถึงพลังของคนหัวโล้นก็ไม่เกรงใจเลยกดคันเร่งเต็มที่พุ่งชนตรงไปยังคนหัวโล้นผลลัพธ์คือ โถงเสี่ยวเฮยตกใจมากรีบตรวจดูสถานการณ์ของคนหัวโล้นโชคดีที่คนหัวโล้นไม่เป็นอะไรมากต่อมาเขาก็ฝึกซ้อมอีกหลายครั้งแต่ผลลัพธ์ก็ยังเหมือนเดิมคนหัวโล้นก็ยังถูกชนล้มลงไปกับพื้นวันนี้ตอนที่คนหัวโล้นกำลังไปงานเลี้ยงจู่ๆก็ได้รับโทรศัพท์ขอความช่วยเหลือจากเสี่ยวเฮยปรากฏว่าเสี่ยวเฮยไปทำธุระที่ธนาคารและกลับเจอแก๊งโจรปล้นธนาคารอีกครั้งเขารีบหลบไปข้างๆคิดจะโทรแจ้งให้หัวโล้นรู้ไม่คาดคิดโดนโจรปล้นพบถูกจับเป็นตัวประกัน ในขณะนั้นหัวโล้นลงมาจากท้องฟ้าเห็นโจรปล้นต้องการหลบหนีเขารีบกระโดดลงมาจากสะพานยืนขวางหน้ารถแต่โจรปล้นยังคงไม่สนใจเขาขับชนเขาล้มลงกับพื้นแต่ตอนนี้โจรปล้นสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติไม่ว่าจะเหยียบคันเร่งยังไงรถไม่ขยับเลยแท้จริงแล้วหัวโล้นอยู่ที่หลังรถฝืนหยุดรถไว้ แค่เห็นหัวโล้นบิดอย่างแรงรถพลิกคว่ำลงกับพื้นทันทีโจรปล้นในรถถูกทุบจนหมดสติหัวโล้นฉวยโอกาสเปิดประตูรถช่วยเสี่ยวเฮยออกมาเมื่อตำรวจมาถึงหัวโล้นได้จากไปเงียบๆแล้วแต่ไม่นานหลังจากนั้นหัวโล้นก็ได้รับโทรศัพท์จากครูเรียกเขาและภรรยาไปที่โรงเรียนแท้จริงแล้วลูกชายตื่นรู้พลังวิเศษชั่วข้ามคืนกลายเป็นนักเรียนยอดเยี่ยมจากนักเรียนที่เรียนไม่เก่งครูเริ่มสงสัยว่าเขากำลังโกงแต่ก็ไม่มีหลักฐานอะไรทำได้แค่คิดว่าเขาทานยาบางอย่างหนุ่มหัวล้านต้องการอธิบายแต่ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไรคงจะบอกว่าเป็นพลังวิเศษไม่ได้แน่แต่ครูก็ฟังไม่เข้าใจเลยหนุ่มหัวล้านวิ่งตามออกมาอธิบายไม่หยุดแต่ครูกลับคิดว่าเขากำลังแก้ตัวโดยตรงขึ้นรถขับออกไป แต่ไม่ทันสังเกตไฟแดง พอขับออกจากทางแยกก็ถูกชนทันที คนขับเห็นสถานการณ์แล้วก็ตกใจ รีบหนีออกจากที่เกิดเหตุ ครูได้รับบาดเจ็บสาหัส ถูกเหล็กแทงทะลุหน้าอก เนื่องจากเหล็กอยู่ใกล้หัวใจมาก ความเสี่ยงในการผ่าตัดสูงมาก หมอก็ไม่มีความมั่นใจเต็มที่อาจด้วยความช่วยเหลือจากสมองอันทรงพลังของเขา เขาก็พบวิธีการรักษาได้อย่างรวดเร็ว แต่การผ่าตัดมีปัญหาที่ยาก ต้องเย็บหลอดเลือดกลับ ภายในไม่กี่วินาทีหลังจากดึงท่อเหล็กออก คนธรรมดาไม่สามารถทำได้เลย แต่แม่ของเด็กชายสามารถทำได้ อีกทั้งแม่เคยเป็นหมอมาก่อน ทำให้เพิ่มโอกาสความสำเร็จของการผ่าตัดอย่างมาก ทั้งสามคนปลอมตัวเป็นหมอ พาครูเข้าไปในห้องผ่าตัด พ่อรับผิดชอบดูต้นทางข้างนอก ลูกชายและแม่รับผิดชอบในการผ่าตัด ภายใต้การสั่งการของเด็กชาย แม่ลงมือทำอย่างรวดเร็ว ใช้เวลาเพียงเสี้ยววินาที ก็ทำการผ่าตัดที่ยากลำบากเสร็จสมบูรณ์ เมื่อเห็นการเต้นของหัวใจของครูที่มั่นคง เด็กชายรู้สึกดีใจอย่างยิ่ง ขณะนั้นมีหมอคนหนึ่งมาเดินตรวจห้อง หัวล้านรีบขวางเขาไว้ หมอไม่สนใจสิ่งเหล่านี้ มีการเปิดประตูห้องอย่างไร้ความเกรงใจ แต่เขาก็ต้องตกตะลึงในทันที ท่อเหล็กที่หน้าอกของผู้ป่วยได้หายไปแล้ว และสัญญาณชีพก็เป็นปกติมาก เมื่อหมอหันกลับไปหาชายหัวโล้น ครอบครัวชายหัวโล้นก็ได้กลับบ้านไปนานแล้ว เนื้อเรื่องที่กล่าวมาข้างต้น มาจากซีรีส์อเมริกาเรื่อง ครอบครัวเหนือมนุษย์ เรื่องราวของครอบครัวเขายังไม่สิ้นสุด เพราะว่าความสามารถของลูกสาวกำลังตื่นขึ้น นั่นเป็นความสามารถในการทำนายอนาคตได้